ชื่อที่ทำให้เรารวยนะคะ ชื่อที่ทำให้เรารวยหลาย ๆ คนเนี่ย ก็ไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยนเลขศาสตร์ครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนมาเป็น10 ปีเลยนะ เปลี่ยนทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนสันดานตัวเองค่ะ <laughs> วันนี้ชื่อที่ทำให้เรารวยสังเกตดูค่ะว่าทุกช่องทางที่เราเล่นนั้นเราใช้ชื่ออะไรบางคนอกหักรักคุดเหนื่อยท้อใจเหลือเกิน ชีวิตกูจะดีอย่างเขาไหมวะใช้ชื่อ Facebook แบบนี้ TikTok แบบนี้คำถามคือรู้หรือเปล่าว่ากำลังแช่งตัวเองอยู่ เมื่อเราเห็นมันบ่อยๆ มันเกิดความรู้สึกอยู่แล้วค่ะ ชื่อ Facebook หรือชื่อ TikTok ของเรา ในการที่คนรู้จักเรา มีรูปโปรไฟล์ของเรา มันคือพลังงานของเรานะคะถ้าคุณตั้งแบบนั้นมันยิ่งทำให้คุณนะคะ ดวงหด ดวงหาย ดวงตก ดวงซวยตามสิ่งที่คุณสะกดไว้นั่นแหละค่ะ วิธีการง่ายๆค่ะสำหรับครูนะ ชื่อที่มงคลที่สุดจริงๆแล้ว เป็นชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้นะคะ ถ้าเรารู้ว่าชื่อนั้นเป็นชื่อที่มงคลที่สุด เราจะทำตัวให้คู่ควรกับความมงคลของชื่อของเราด้วยจริงป่ะ ลองเอาไปฝึกและเปลี่ยนแปลงดูนะ